ทำอะไรแล้วป้า
ห่อข้าวต้มผัดค่ะ ได้ข้าวเหนียวใหม่ แม่ย่าฝากข้าวเหนียวใหม่มาให้ ก็เลยจะห่อไปแจกเพื่อนด้วย ขายให้เพื่อนด้วย 3 กีบ 10 บาท
สามห่อ
สามห่อ 10 บาท สามห่อ 10 บาท แม่ย่าฝากข้าวเหนียวใหม่มาให้ ก็เลยห่อให้หมู่นำ ขายให้หมู่นำ <laughs> มื้อใดก็เฮ็ดแต่แนวกิน แล้วห่อข้าวต้มแล้วก็สิแกงหน่อหวายอีกเด้ มื้อนี้ เมื่อวานก็แกงหน่อหวายก็ได้ มื้อนี้ก็แกงอีก หมู่เขาเจ้าแซ่บ เขาบอกให้ป้าบ้าง ป้าออนเอ้ย อันแกงมาให้กินอีกเนี่ย อีกแน่ว่าซั่นว่า ป้าออนก็เลยสิแกงหน่อหวายแล้วบัดนี้ แล้วห่อข้าวต้มแล้ว เดี๋ยวไปเอาหวดมาใส่กันเด้อ
โพดเจ้าบ่หยุดบ่หย่อนเนาะป้า โพดเจ้าแล้ว
หวดมาใส่ก่อน
โพดเจ้าหมั่นแล้ววะ
นึ่งข้าวต้ม มาเด้อ มาซิมข้าวต้มเด้อค่ะเด้อ ข้าวต้มข้าวใหม่ ใส่แต่มะกล้วยซื่อมื้อนี้ บ่ได้ใส่ถั่วดินดอก
เออ
ข้าวใหม่หอมห่วยๆ ได้ มาจากไกลเด้ ข้าวใหม่ก็ได้ มาจากนครพนมพุ้นน่ะ แม่ย่าฝากมาให้
ได้กินข้าวใหม่แล้ว
จ้า ข้าวต้มข้าวใหม่วันนี้นะ หอมห่วยๆ เด้อ หอมใบตองนำ 3 กีบ 10 บาท
โอ้ ก็พอซื้อแล้ว 3 กีบ 10 บาทเนาะ ไปหาซื้อใส่ได้เนาะ
บ่ต้องไปซื้อหม่องอื่นหม่องไกลนี่ มาซื้อนำป้าออน พี่สาวลุงพลเด้อค่ะเด้อ นี่ 3 กีบ 10 บาท อดตะหลับคับตะนอนห่อ อยากให้หมู่กิน อยากขาย <laughs> อยากขาย อยากขายให้หมู่นำ อยากขายให้หมู่นำ บ่แม่นหยังดอก หมู่เว้าแล้วเว้าอีก ออนเอ้ย ห่อข้าวต้มมาให้กินแหน่ เขาว่า อ้าว ข้าวใหม่มาฮอดแล้ว มื้อนี้ป้าออนพี่สาวลุงพลก็เลยห่อให้หมู่กินแล้วนี่ ไปขายให้หมู่พร้อม ขายให้หมู่พร้อม 3 กีบ 10 บาท บ่มีหม่องใด มีตั้งแต่ป้าอรพี่สาวลุงพลเด้อขายเด้อ
เจ้าใจดีเนาะ
จ้า ใจดีคือหน้าตานี่แหละค่ะ หน้าตาก็สวยสวยงามๆ นี่ค่ะ ห่อข้าวต้มก็สวยสวยค่ะ ถ้าบ่สวยก็บ่กล้าไปขายเด้อค่ะเด้อ
อ๋อ
จ้า โอ้ย จะแม่นย่องเจ้าของเนาะ คนเฮาก็ได้หวา
คนผู้ฮ้ายเอ็ดเนาะ คนผู้ฮ้ายเอ็ดไปเอ็ดขี้ร้ายคือหน้าตาก็บ่ได้แหละ ต้องห่อดีๆ เนาะ
คันบ่งามก็ย้านหมู่เขาเจ้ากินบ่แซ่บอีกล่ะ
เดี๋ยวหมู่เขาเจ้าตี คนก็ขี้ร้ายแล้วยังห่อขี้ร้ายอีกว่า
หมู่ก็สิติอีกล่ะ โอ้ย อรเอ้ย เพราะว่า อันขี้ร้ายก็ยังห่อข้าวต้มขี้ร้ายอีกเนาะ เฮ้ย เพราะว่า บ่ได้ บ่ได้ ต้องห่อแบบงามๆ 3 กีบ 10 บาท หาที่ใดบ่มีอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มาอุดหนุนอันป้าอรพี่สาวลุงพลเนี่ยเด้อค่ะนี่ คุณเอฟซีทุกๆ คนก็ได้เด้อ ที่ติดตามป้าบังอรน่ะ พี่สาวลุงพลน่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนข้าวต้ม <laughs> ป้าบังอรพี่สาวลุงเด้อค่ะเด้อ กำลังสิห่อ เอ้ย กำลังสินึ่งแล้วบัดนี้นี่ นึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะว่าข้าวมันสุกแล้ว นึ่งให้ใบตองสุก ก็คือเสิร์ฟได้กินได้ สุกเรียบร้อย มื้ออื่นก็ไปกกอกแล้วเด้อค่ะเด้อ วันที่ 14 เจอกัน มื้ออื่นกลับกกอกแล้วค่ะ มื้อนี้เลยได้โอกาสก็เลยห่อข้าวต้มผัดข้าวเหนียวใหม่ ใส่กล้วย สามห่อ 10 บาท ขายถูกๆ ขายสามห่อ 10 บาท แถมอีกกันเทื่อ
เฮ้ย
ผู้ใดเว้าถืกใจนะแถมให้อีก
มีแถมด้วย
<laughs> บ่มีหม่องใด มีป้าอรพี่สาวลุงพลคนเดียวเด้อค่ะเด้อ
มีทั้งขายทั้งแถม
<laughs> ทั้งขายทั้งแถม
เอาป้า เดี๋ยวลุงจะไปทำงานแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ บรรจุเรียบร้อยแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ป้าอรพี่สาวลุงพลนะเด้อค่ะเด้อ ป้าอรพี่สาวลุงพลค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ